สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีชนนะครับผมรายการที่จะพาทุกท่านไปเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวการลุยนะครับผมการกินการทำการปฏิบัตินะครับผมสนุกสนานในหลากหลายรูปแบบนะครับกับรายการวิถีชนนะครับผมสำหรับวันนี้เป็น อี พี แรกนะครับของวิถีชนวันนี้ ประเดิม อี พี แรกเลยนะครับผมพาทุกท่านเข้ามาที่ป่านะครับผมเพื่อที่จะมาหาวัตถุดิบชนิดหนึ่งเพื่อไปประกอบอาหารนะครับผม ส่วนวัตถุดิบที่เราจะหากันในวันนี้นะครับก็คือหวายนะครับผมหลายคนรู้จักหวายเป็นอย่างดีแล้วก็หลายคนชื่นชอบเมนูที่ทำจากหวายนะครับผมแล้วก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่ไม่รู้จักว่าหวายทานได้นอกจากจะทำเอานอกจากจะรู้จักแค่ว่าหวายสามารถนำไปประกอบเป็นพวกโซฟานะครับเป็นเครื่องจักสานนะครับผมยังไม่รู้จักว่าหวายทานได้แล้วก็ยังไม่รู้จักรสชาติของหวายเป็นยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับผมไปตะลุยหาหวายกันนะครับเพื่อนำไปประกอบอาหารของเรานะครับผมส่วนเมนูที่ได้จากหวาย คือเมนูอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันหลังจากที่เราหาวัตถุดิบของเราได้แล้วนะครับ หวายนี้ก็คือเป็นหวายป่าที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะเพื่อนๆนะหวายนี้ก็คือลักษณะของลำต้นของเขาจะขึ้นเป็นกอแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีหนามนะครับที่สำคัญหวายเขาจะมีหนามนะครับผมในในส่วนของการตัดหวายนี่คือต้องระวังเป็นอย่างดีนะครับอาจจะต้องใช้มีดที่ยาวนะครับผมหรือว่าใช้เสียมที่มีด้ามยาวนะครับผมในการสับเอาต้นหวายออกมาก่อนนะครับหรือถ้าเกิดนอกเหนือจากนั้นก็อาจจะมีความเชี่ยวชาญมากขึ้นมาหน่อยนะครับค่อยเอาหวายนะครับเพราะว่าเขาจะมีความเป็นหนามเวลาเขาทิ่มเข้าไปที่เนื้อของเรานี่จะมีอาการ ปวดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาตัดหวายต้นแรกก่อนนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการตัดหวายในวันนี้นะครับผมใช้เป็นมีดปังตอนะครับแล้วก็กรรไกรตัดแต่งกิ่งนะครับผม ในส่วนของกรรไกรตัดแต่งกิ่งนี้ผมจะเอาไว้สำหรับตัดกิ่งหวายออกนะครับแล้วก็ปังตอก็คือเอาไว้สำหรับตัดต้นหวายเลยนะครับผมเพราะว่าอุปกรณ์วันนี้ที่เราไม่ได้เตรียมมาก็คือเสียมนะครับเพราะว่าอาจจะไม่สะดวกในการขนย้ายด้วยนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เราตัดหวายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็เอาบริเวณที่เป็นหนามเขาออกนะครับผมแล้วก็เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับได้เป็นแบบนี้เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนี่อันนี้คือบริเวณ ด้านในของของหวายนะครับที่มีความอ่อนนะครับผมที่สามารถทานได้อันส่วนไหนที่เป็นแก่นะครับผมแบบนี้แก่ทานไม่ได้นะครับเราก็เอาทิ้งไปนะครับเราก็จะเก็บเฉพาะ ตรงที่เป็นอ่อนๆแบบนี้นะครับเพื่อนำไปประกอบอาหารของเมนูวันนี้ของเรานะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นหวายต้นโตแล้วแต่ว่ายังไม่โตพอในขณะที่เราจะต้องการนะครับผมเพราะว่ายังถือว่า ต้องโตกว่านี้อีกนิดนึงก่อนเราถึงจะสามารถนำเขาไปประกอบอาหารได้นะครับ หลังจากที่เราเดินมาหาอีกสักพักหนึ่งนะครับผมแล้วก็เจอต้นหวายในขนาดที่พอดีสำหรับนำไปประกอบอาหารแล้วนะครับผม นี่ก็คือต้นนี้นะครับผมต้นนี้ขนาดพอดีเลยนะครับผมสามารถ ตัดไปได้เลยนะครับ อุ๊ย เราต้องระวังหนามให้ดีนะครับ สำคัญที่สุดคือหนามนะครับเพราะหวายเขาจะมีหนามนะครับผมแล้วก็หนามค่อนข้างที่จะแหลมแล้วก็ คมมากเลยนะครับผม นะครับได้แล้ว แล้วก็จะตัดไปเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็เอาได้นะครับบริเวณนี้ จุดอร่อยที่สุดนะครับผมตรงนี้ อ่านี่ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้มา นิดนึงนะครับผม อาจจะน้อยหน่อยนะครับผมต้นเขายังไม่ได้โตมากแต่ก็ได้อยู่นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ แกะออกมาแล้วเราก็จะเอาเฉพาะบริเวณที่อ่อนๆที่สามารถนำไปประกอบอาหารได้นะครับผมนี่ บริเวณนี้นะครับผมอันนี้ก็เอาทิ้งไปนะครับ นี่นะครับยอดสวยมากเลยนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้หวายมาจำนวนหนึ่งแล้วนะครับผมได้พอที่เราจะทำนำไปประกอบอาหารแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำอาหารกันเลยนะครับ อีกหนึ่งวัตถุดิบนะครับที่เราจะนำไปใส่ในแกงอ่อมหวายของเรานะครับผมในเมนูหวายของเราวันนี้ก็คือไข่มดแดงนะครับเนื่องจากว่าเรามาเห็นโดยบังเอิญจริงๆไม่ได้อยู่ในลิสต์ของเรานะครับว่าเราจะต้องนำไข่มดแดงไปใส่ด้วยแต่เนื่องจากว่าเรามาเห็นแล้วก็รังของเขามีน้ำหนักที่ค่อนข้างจะดีมากนะครับผมนั่นหมายความว่าด้านในของเขาจะมีไข่มดแดงนะครับผมที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะครับมีโปรตีนสูงนะครับผมเราก็จะนำไข่มดแดงนี้ ไปใส่ในเมนูหวายของเราด้วยนะครับ อีกหนึ่งวัตถุดิบที่เราจะใช้ในเมนูสำหรับวันนี้นะครับก็คือใบยะนางนะครับผม ใบยะนางนี้นะครับผม นี่นะครับใบยะนางนะครับ อันนี้ก็คือถุงที่เราใส่หวายมานะครับแล้วก็ใส่ใบยะนางมานะครับผม เดี๋ยวเราจะแยกใบยะนางออกก่อนนะครับอันนี้ใบยะนางนะครับผม อันนี้คือใบยะนางเดี๋ยวเราก็ต้องเอาใบยะนางไปล้างก่อนนะครับล้างทำความสะอาดแล้วก็ ไปแช่น้ำนะครับแล้วค่อยไปปั่นเอาน้ำใบยะนางออกมาใช้นะครับแล้วก็ในส่วนของหวายที่เราได้มาในวันนี้นะครับผมโอเคก็ถือว่าได้ในระดับหนึ่งนะครับผมเอาแค่พอกินนะเพื่อนๆนะไม่ได้เอามาเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ เอาแค่พอเรามากินประมาณ หนึ่งถึงสอง มื้อนะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะมา ตัดหวายออกเป็นท่อนนะครับผม ตัดหวายออกเป็นท่อนให้เป็นพอดีคำนะครับแล้วก็ล้างแล้วค่อยเอาไปต้มนะครับผมต้มประมาณหนึ่งครั้งนะครับผมเพื่อที่ว่าการต้มเนี่ยก็จะมีการไล่ความขมออกจากหวายนะครับผมถ้าเกิดต้ม สองถึงสาม ครั้งไปหวายก็จะจืดเลยนะครับก็จะไม่อร่อยนะสำหรับผมนะครับผมชอบให้มีติดรสขมที่ปลายลิ้นนิดหน่อยนะครับผมก็คือต้มหวายแค่หนึ่งน้ำเท่านั้นนะครับ นี่แหละครับอันนี้ก็คือหวายที่เราหามาได้วันนี้นะครับ เราก็จะมาตัดหวายออกเป็นท่อนแบบนี้นะครับส่วนไหนที่เป็นส่วนที่แก่ที่แข็งแบบนี้เราก็เอาทิ้งนะครับผมแล้วก็จะเก็บส่วนที่ทานได้แบบนี้นะครับเอาไปล้างก่อนนะครับผมแล้วก็เอาไปต้มในน้ำเดือดหนึ่งครั้งนะครับเพื่อไล่ความขมออกไปก่อนนะครับ อันนี้คือวัตถุดิบที่เราจะนำมาทำอ่อมหวายในวันนี้นะครับผม อันนี้คือหวายที่เราหามาได้ในวันนี้นะครับ ก็คือไปต้มแล้วหนึ่งน้ำเพื่อไล่ความขมออกจากหวายแล้วนะครับ แต่ว่ายังคงเหลือความขมนิดหน่อยอยู่ที่ตัวหวายอยู่นะครับ อันนี้ก็คือไข่มดแดงที่เราหามาได้ระหว่างทางด้วยนะครับ อันนี้ก็คือไก่บ้านแต่ว่าเป็นไก่บ้านที่ไม่เหนียวนะครับ ถ้าไก่บ้านเหนียว ผมก็คงจะเคี้ยวไม่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นข้าวเบื่อนะครับ ข้าวเบื่อก็คือข้าวสารที่เป็นข้าวสารข้าวเหนียวนะครับ แช่น้ำไว้ข้ามคืนนะครับผม แล้วค่อยเอาไปโขลกนะครับ ในส่วนของเครื่องแกงที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีตะไคร้ มีข่า มีหอมแดง มีก็มีพริกนะครับ โขลกทุกอย่างรวมกันนะครับ เพื่อเป็นเครื่องแกงของเรานะครับ ในส่วนของน้ำแกงวันนี้เราจะใช้น้ำของใบย่านางตัวนี้นะครับผม ใบย่านางคลุกคลิกนะครับ เอาแบบเข้มข้นเลยนะครับ เพราะว่าอ่อมหวายวันนี้เราจะไม่ให้มีน้ำเยอะนะครับผม เรามาลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ในส่วนของวิธีการทำนี้เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านผู้ชมทุกท่าน ถ้าเกิดใครอยากลองทำตามก็สามารถทำตามได้เช่นเดียวกันนะครับ เราจะใส่พริกแกงที่เราตำไว้ก่อนนะครับผม อันนี้เป็นพริกแกงนะครับ ที่เราตำไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับผม ใส่ไก่ลงไปนะครับ ผมคั่วใส่พร้อมกันให้หอมไปเลยนะครับ นี่ครับผมเราจะคั่วไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าไก่ของเราจะสุกนะครับ ตอนนี้กลิ่นเครื่องแกงออกมาหอมมากๆเลยนะครับผมเราก็จะคั่วต่อไปคนต่อไปจนไก่เราจะสุกนะครับ อันนี้คือข้าวเบื่อนะครับผมข้าวเบื่อที่เราโขลกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับน้ำใบยะนางสักนิดนึงนะครับ นี่พอไก่เราใกล้สุกแล้วนะครับ ผมก็จะใส่หอมแดงที่เราบุบไว้นะครับผม หอมแดงนี้ก็จะให้รสหวานธรรมชาตินะครับ เราไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับผม พอน้ำเราเริ่มแห้งแล้วให้เราใส่น้ำใบย่านางลงไปนะครับผมโอเคพอแล้วนะครับ ปล่อยไว้สักครู่หนึ่งนะครับ ให้น้ำเดือดก่อนนะครับผมสีสันตอนนี้เหมือนแกงเขียวหวานเลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับผม เราก็จะมาปรุงรสกันนะครับผม ผงปรุงรสนะครับ ชูรสนิดหน่อยนะครับ ใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะครับผม แล้วก็น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลานิดหน่อยครับ แล้วก็คนครับผม พอน้ำเดือดแล้วนะครับใส่หวายลงไปนะครับอันนี้คือหวายนะครับที่เราไปหามานะ ใส่หวายลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองชิมรสชาติดูก่อนนะครับว่ารสชาติถูกใจเราหรือยังนะครับ รสชาติถือว่าอร่อยแล้วนะครับผม ต่อไปก็คืออันนี้ก็คือ ข้าวเบื่อที่เราละลายกับใบยะนางไว้นะครับเพื่อที่จะทำให้ น้ำอ่อมของเราเนี้ยมันเหนียวเหนียวนะครับผม แล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ แบบนี้นะครับผมแล้วก็คนก่อนนะครับ ดูความเหนียวดูความข้นไปในแต่ละรอบนะครับผม แต่ละระดับว่าพอใจถูกใจเราหรือยังนะครับ ยังไม่เหนียวพอนะครับใส่ไปอีกนะ นี่ใส่ลงไปเลยจะได้เหนียวเหนียว อืมเริ่มข้นได้ที่แล้วนะครับ อืมน้ำข้นแล้วเห็นไหม อ่าโอเค สุดท้ายแล้วนะครับเราก็มาใส่ไข่มดแดงนะครับผม อืม แล้วก็ปิดเตาได้เลยนะครับ เนี่ยครับทุก เรียบร้อยแล้วนะครับผม แกงอ่อมหวายใส่ไก่ใส่ไข่มดแดงของเรานะครับ เรียบร้อยแล้วน่าทานมากๆเลยนะครับผม ท่านผู้ชมสามารถทำตามได้เลยนะครับ สมมุติว่าใครที่ชอบรสชาติแบบไหนก็สามารถเสริมเติมแต่งได้เช่นเดียวกันนะครับผม อยากให้มีรสชาติที่เผ็ดมากกว่านี้ก็ใส่พริกให้มากขึ้นนะครับ ชอบรสนัวน้ำปลาร้ากว่านี้ก็ใส่น้ำปลาร้าให้มากขึ้นนะครับผมตามสูตรของแต่ละคนได้เลยนะครับผม และหวังว่า ท่านผู้ชมทุกท่านจะถูกใจนะครับสำหรับเมนูอ่อมหวายใส่ไก่และไข่มดแดง ทางรายการวิถีชนในวันนี้นะครับผมถ้าเกิดถูกใจ ฝากรบกวนพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่าน กดติดตามกด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ช่องตามประสา Channel เพื่อติดตามรายการวิถีชนด้วยนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับแกงอ่อมหวายใส่ไก่แล้วก็ใส่ไข่มดแดงนะครับผม นี่คือหวายที่เราหามานะครับ นี่คือหวายที่เราหามานะครับผม แล้วก็ไข่มดแดงที่เราหามาได้นะครับผม มาทานกันนะครับผมอันนี้ก็คือ หวายนะครับผมอันนี้คือหวายที่เราหาได้นะ อืมอร่อยนะครับ ก็จะมีความติดขมอยู่นิดนึงนะครับตามที่เราต้องการเลยนะครับเพราะว่าเราต้มแค่หนึ่งน้ำนะครับ อืม อร่อย อืม หอมบุบแบบนี้นะครับผมเมื่อเขาสุกแล้วมันจะหวานมากๆเลยครับ อืม อร่อยอร่อยอร่อย อืม ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับผมอยากจะทำตามนะครับผม สามารถทำตามได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอร่อยนั้นอร่อยแน่นอนครับ อืม อย่าลืมนะครับผมถ้าเกิดใครที่ ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมฝากรบกวน ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามภาษา Channel นะครับผม ให้กับรายการวิถีชนนะครับผม แล้วเจอกันใน สัปดาห์หน้านะครับสำหรับนี้สำหรับสัปดาห์นี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย